Music in my mind saying it's gonna be alright. Cause the players gonna play, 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 play.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox กับใน map เอ่อ Sonic Infinity DX นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา เล่น แบบนี้ก็คือจะมารีวิว Super Sonic ให้ดูนั่นเอง เอาแบบซ้อมๆก่อนเอาแบบง่ายๆก่อนอันที่มันรีวิวง่ายๆที่มันเก็บง่ายๆนะผม เกมรีวิวอันที่มันเก็บง่ายๆก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเดี๋ยวไม่ใช่สิเดี๋ยวก็คือ ผมอะติดเรียนใช่ไหม เออผมก็ไม่ได้ทำคลิปมา ค่อนข้างแบบ หายไปห้า ห้าหกวันอยู่นะผม ก็วันนี้ผมก็มาลงคลิปแล้วนะพรุ่งนี้ก็จะไม่ได้ลงคลิปนะผมเพราะว่า ติดเรียนกันนั่นแหละก็วันนี้ผมจะมารีวิว Super Sonic นั่นแหละ ที่เป็น basic basic ก่อนโอเคไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า วิธีการเก็บ Super Sonic นะผมก็เก็บให้ครบห้าสิบวงเนาะ ชุบ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิว map หนึ่งด้วยนะผม ชุบ เดี๋ยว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  อ้าวได้เกินมานิดนึงไม่เป็นไร นี่วิธีการใช้กดตัวทีนะผม แม่เท่มาก แบบนี้มันก็ไม่ค่อยมี skill อะไรมากโอ้โห เท่เหมือนกันนะเนี่ย มี skill หรือเปล่าอ่ะ นี่ผมไล่กด คือแบบนี้ไม่มี skill อะไรเลยนะผม อ่ะไหนๆก็มีโอกาสแล้วเดี๋ยวรีวิวอีก map หนึ่งด้วยเลยแล้วกัน ไป เดี๋ยวรีวิว map หนึ่งกันนะผม แบบแรกก็เสร็จไปแล้วเนาะ ชุบไป เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในอีก map หนึ่งแล้วเนาะ แบบนี้ก็เป็น map ที่ภาพสวยกว่า map เมื่อกี้อีกด้วยนะผม นี่กด สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เลย นี่ ที่ผมบอกว่าภาพสวยเพราะอะไรรู้ไหม นี่ครับผม คือมันสวยมาก เนี่ยเหมือนจริงแบบสุดเลยนะผม เนี่ยคือมันสวยมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยโหอะไรนะโห เนี่ยอย่างที่บอกคือมันภาพสวยนะผม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาตกใจเลย ตกใจเลยนะผม นี่มันมีหลายตัวเลยนะ ไม่ใช่มีแค่นี้ อย่างที่เห็น ในโซนิกไรเดอร์จะเป็นไรเดอร์โซนิกกับไรเดอร์ชาโดว์เนาะ นี่ โอ้โห ภาพสวยจริงนะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะ ก็สวยจริง นี่ก็จะเป็นเสียบ checkpoint เนาะ แล้วมันมีมินิเกมให้เราหลายอย่างเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อย่างเช่นแบบนี้นะ ชุบ เฮ้ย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  เออได้ได้ได้ เออได้ได้ได้ เอออ๋อ โหต้องกะจังหวะดีๆครับผม เออสวย เนี่ย ก็จะมีเป็นดาร์กโซนิก โคตรเท่บอกเลย โอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละนะผม ไม่มีอะไรมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย เอ๊ะของผมด้วยนะผม บายเจอกันคลิปหน้า อู้